안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง (G)I-DLE กับการคัมแบ็กครั้งใหม่ในเพลงที่มีชื่อว่า Nude นะครับในวันนี้ (G)I-DLE ได้มีการคัมแบ็กอย่างเป็นทางการแล้วเวลา สี่โมงเย็นของทางประเทศไทยนั่นเอง และเพลง Nude ก็ถูกปล่อยออกมาให้แฟนๆนั้นได้ฟังแล้วก็ได้ดู เอ็ม วี กันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในวันนี้บอกเลยว่าเพลงเนี่ยดีมากๆ เอ็ม วี เนี่ยก็ปังมากๆเช่นเดียวกัน (G)I-DLE ของเราเนี่ยโตขึ้นมากๆเลยนะครับในตอนนี้เอง เอ็ม วี เพลง Nude ของสาวๆ (G)I-DLE นั้นในช่อง (G)I-DLE YouTube นะครับก็มียอดวิวเนี่ยทะลุ หนึ่งแสนกันมาแล้วหลังจากที่ลงคลิปนี้ไปได้ไม่นานเท่านั้นแฟนๆเนี่ยดูเหมือนว่าจะชื่นชอบเพลงนี้กันมากๆเลยนะครับคอนเซปต์เนี่ยปูทางมาดีมากๆและสาวๆของเรา (G)I-DLE ทั้ง ห้า คนนั้นก็นำเสนอความเป็นมาริลีนมอนโรออกมาได้ดีมากๆเลยในตัว เอ็ม วี ตัวนี้นะครับนอกจากจะมีการนำเอาเรื่องราวของมาริลีนมอนโรมาผสมผสานแล้วก็เป็นคอนเซปต์หลักของการคัมแบ็กแล้วยังมีการนำเอาศิลปะที่มีชื่อเสียงนะครับเข้ามาอยู่ในงาน เอ็ม วี ครั้งนี้ด้วย (G)I-DLE เนี่ยตีความหมายความรักออกมาได้ดีมากๆเลยและ เอ็ม วี เนี่ยก็ถ่ายทำออกมาได้ดีมากๆหลายฉากหลายซีนเลยนะครับที่แฟนๆนั้นชื่นชม เอ็ม วี smooth มากๆไม่มีตรงไหนที่ติดขัดเลยเชื่อมโยงแต่ละฉากได้ดีมากๆที่สำคัญนั้นเนี่ยสาวๆทุกคนสวยงามกันมากๆเลยในวิดีโอ music ครั้งนี้เรื่องเพลงนะครับการร้องของแต่ละคนนั้นบอกเลยว่าปังมากๆแบ่งท่อนร้องกันได้ดีสุดๆไปเลย shuhua ของเราโตขึ้นมากๆเลยนะครับแฟนๆเนี่ยชื่นชมกับการพัฒนาของ shuhua มากๆเลยเพราะว่าไม่มีที่ติเลยกับการโชว์ในครั้งนี้ shuhua ของเรามีท่อนร้องมากขึ้นและใช้เสียงได้หนักแน่นเต็มที่มากขึ้นมั่นใจในการร้องมากขึ้นและที่สำคัญน้องนั้นเนี่ยสวยมากๆกับผมสีบลอนด์ใน เอ็ม วี เพลงนี้เลยสาวๆแต่ละคนเนี่ยก็ใช่ย่อยนะครับงัดไม้เด็ดออกมากันแบบว่าจัดหนักจัดเต็มปล่อยของให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้เห็นกันตลอดทั้ง เอ็ม วี เลยฉากที่ประทับใจสุดๆเนี่ยน่าจะเป็นฉากของ soyeon นะครับที่หลายๆคนเนี่ยพูดถึงกันอยู่ในตอนนี้กับการแรปเปรียบตัวเองเป็นเหมือนกับหุ่นหรือว่าเป็นรูปปั้นนะครับที่กำลังทำการประมูลกันอยู่ด้วยราคาที่สูงมากๆเปรียบเสมือนว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่มีมูลค่ามากๆนั่นเองเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่ดีมากๆเลยนะครับการคัมแบ็กครั้งนี้ของ (G)I-DLE เนี่ยสมศักดิ์ศรีมากๆแฟนๆจากที่เป็นห่วงกันในตอนแรกตอนนี้เนี่ยน่าจะหายห่วงกันแล้วนะครับมารอดูกันดีกว่าว่าการกลับมาครั้งนี้ของ (G)I-DLE นั้นจะปังขนาดไหนชาร์ตเพลงจะเป็นยังไงแต่ว่ายอดขายในตอนนี้แค่ยอด pre-order เนี่ยก็ปังมากๆแล้วนะครับมาดูกันดีกว่าว่ายอดขายวันแรกหรือว่าสัปดาห์แรกของ (G)I-DLE กับ minnie อัลบั้มที่ ห้า ที่มีชื่อว่า I Love นั้นจะเป็นยังไงอีกหนึ่งอย่างที่ชื่นชอบมากๆเลยนะครับกับชื่ออัลบั้มครั้งนี้ soyeon ได้มีการบอกไว้ว่าเหตุผลที่ตั้งชื่ออัลบั้มนี้ว่า I Love นะครับโดยไม่มีอะไรต่อท้ายว่ารักอะไรนั้นเนี่ย soyeon แล้วก็เพื่อนๆทุกคนในวงนะครับตั้งใจที่จะให้ทุกคนแฟนๆเนี่ยได้มีการเติมความรักของตัวเองลงไปในรูปแบบที่ตัวเองนั้นต้องการเพราะว่าทุกคน (G)I-DLE เนี่ยเคารพกับความรักในทุกรูปแบบเลยในตอนนี้เนี่ย เอ็ม วี ก็ปล่อยออกมาเพลงก็ปล่อยออกมาทั้งอัลบั้มแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืม support เป็นกำลังใจให้กับสาวๆ (G)I-DLE กันเยอะๆใครที่ได้ดู เอ็ม วี แล้วก็ฟังเพลงแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างกับ เอ็ม วี เพลง Nude ครั้งนี้ของ (G)I-DLE นะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เลยชื่นชอบฉากไหนกันมากที่สุดสำหรับเราเนี่ยบอกเลยว่าแต่ละฉากแต่ละซีนเนี่ยสวยงามกันมากๆไม่ว่าจะเป็นฉากที่ soyeon อยู่ในตู้ที่กำลังทำการประมูล ฉาก minnie ในตอนเปิดนะครับที่มีหัวใจรายล้อมอันนั้นเนี่ยก็เป็นการสื่อถึงมาริลีนมอนโรเหมือนกันแต่เปลี่ยนจากไฟแช็กนะครับที่คนเนี่ยยื่นเข้ามาให้มาริลีนมอนโรนั้นเป็นหัวใจที่มอบความรักมาให้กับ minnie ฉากของ miyeon นะครับที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหรือว่าจะเป็นฉากของอูกีที่ใส่ชุดสีขาวแล้วก็ผมบลอนด์อันนี้เนี่ยมาริลีนมอนโรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆเลยน้อง shuhua นะครับกับฉากที่ตัวเองนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นรูปปั้นที่ทรงคุณค่ากับชุดสีเขียวผมบลอนด์อันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าตาเมจรุนแรงมากๆใครชอบซีนไหนฉากไหนชอบ เอ็ม วี เพลงนี้ยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วอย่าลืมไปปั่นวิวแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ (G)I-DLE กันเยอะๆนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง